นี่นกยูงทำจากดอกไม้ เด็กเริ่มเมื่อยแล้วนะคะ เด็กเลยนั่งพัก ข้างในเป็น flower shop นะ มีดอกไม้น่ารักน่ารักขึ้นมาเดี๋ยวเข้าไปดู
ว่าได้รู้ต่อ พาดูร้านไทย
อันนี้ขายอะไรคะรองเท้าเหรอคะ มีขายอะไรบ้างคะจิ๋วพาดูหน่อยค่ะ มีอะไร พาดูต้นไม้หน่อยสิลูก
นี่เป็น calla lily นะคะ ซื้อ2แถม1ราคากระถางละ350เท่ากับว่า700ได้3ต้น มันเหมือนฟาแลนเลยกล้วยไม้อะไรฟาแลนนั่นแหละแต่เป็นพันธุ์เล็กเนี่ยเขาเขียนว่าฟาแลนนอปซิส น่ารักมากเลยอันนี้กระถางละ400ชอบมากเลยอะอยากสวยจริงๆสวยจริงๆนี่ข้างหลังมีเต็มเลย
ไหนหมีไม่เห็นมี
โน่นข้างหลัง มีพวกน้ำหอมปักๆแล้วมีกลิ่นหอมเนี่ย แล้วก็มี shower gel เมื่อกี้ดมแล้วหอมมากเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่อ่ะดม กลิ่นดอกไม้ หอมไหม
ไปไปไป
ฮะอยากได้กลับบ้านเลยเหรอ
ไปหอม
ขวดเท่าไหร่
จิ๋วนี่เราไม่ซื้อเขานะลูก
ไม่ซื้ออย่าไปทับเขาลูกเดี๋ยวน้องหมีเจ็บขึ้นมา
มันหมีไม่เจ็บมันเป็นตัวปลอม
<laughs> ใช่
อาหารมายิ้มนิดนึงแล้ว หนึ่งสอง
นี่หวานเสียกันค่ะ
ดอกอะไรคะเนี่ยรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฟาแลน
ฟ้าแม่
จ้า
เอาไว้ในบ้านอาจจะไม่ ในบ้านเลยไม่